แม่นละ เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้ว
พู้นน่ะ
เจอแล้ว พู้น โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง เอาต่อครับพี่น้อง ไป ขึ้นโคกมื้อนี้ บ่ได้หาเห็ดครับ หาต่อ อะไรล่ะ มันอยู่ฝั่งพุ้นบ่
อยู่ใต้หินเนาะ เชื่อเบิ่งก็บ่เห็นเนาะ
แม่งคือมิดจัดเลยวะ
มิดจัดเลย สงสัย
คือบ่ได้เปิดบ่
แม่นบ่ บ่ได้ยินเสียงเลยไง
โอ้ เลิกครับพี่น้อง ได้ใส่แผ่นศอกครับ โอ้ เลิกจัดครับ
โอ้ ดูหนูเขียดเลย ที่แสงวะ
ว่ามันเห็ดเผิ้งแดงพร้อมกัน
ฮะ มา โอ้ย คอหักเหรอ เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง คอหักเหรอ นี่ครับ แปลวมันครับ เขาอุดไว้แล้วนะครับ กันไว้
โอ้ บ่เห็นเลย
หาฮูบ่ทันเห็นพี่น้อง ดินเขาแต่ว่าบ่ทันได้เห็นฮูอยู่ครับ โอ้ ลำบากละฮูนี่ เจอแล้วพี่น้อง มันออกฝั่งนี้แหละพี่น้องเมื่อกี้
มันก็บ่เห็นนะ
นี่ๆ ออกอยู่นะ ออกอยู่ ออกทางล่างนี่แหละ
นี่บ่
มันอยู่ลึกเลย
อยู่ลึก
ทางนี้บ่
นั่น
ออกแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว หม่องมันอยู่ ว่าหันออกอยู่พี่น้อง มันบ่เห็นแล้ว หาใหม่บาดนี้ โอ้ ลำบากคักฮูนี่ เจอแล้วครับพี่น้อง ขุดบักคักอยู่ถึง พอแล้วพี่น้อง หมดแล้วครับ แม่น ฟังเสียงครับพี่น้อง
เสียงแรงเสียงดัง
อยู่จั่งซี้มันบ่มีเปรี้ยวอีหลีวะ
เลิก
แม่นแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้ว
พู้นน่ะ
เจอแล้วพู้น โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง ครับพี่น้อง
เฮ้ย ให้เป็นฮังน้อยแท้ แต่แม่เต็มอยู่
หอมอยู่พี่น้อง
แค่เนี้ย โอ้ย เฮ็ดแม่นเลิก สามถังอยู่ สามถังน้อย
โอ้ งามอยู่พี่น้อง
แต่งาม แต่งาม
อยู่
งาม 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 งาม
โอ้ย หัก
โอ้ย เสียงสนคักเนาะ
โอ้ ก็เสียงคักโพด
โอ้ย เบิดซ้ำ แต่งาม แต่งาม งาม
งามเลย
งามอยู่
ดิ้นโลละโลละเลยวะ เสียงอาจารย์ เอามีดบ่
อย่าไปเอามือเคลียร์ตัวไป
เอานี่
มีดทุกคน
เบิดแล้ว
เบิด
ผม
เฮ้ย
นี่
ฮังสุดท้าย
เอาหน่อยสิ
แม่น เป็นฮังสุดท้าย
ฮังสุดท้ายพี่น้อง
โอ้ ฮังสุดท้าย
เอา อู้ จาน ตัวนี้เลย
เอา
โอ้ แต่ อู้ ตัวหนึ่ง มันหนักหลายพี่น้อง หนักมาก พอแล้ว ได้แล้ว ลงมาแล้ว
แล้วกี่บาทเนี่ย
ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง บางฮังก็บ่มีครับ นี่ถือว่าได้ โอ้ ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้อง
นั่นนะ
โอ้ ครับ
นั่นนะ
บ่
เท่านี้ละ